เช่นเดียวกับการปันน้ำใจของจังหวัดนนทบุรีครับได้จัดกิจกรรมโครงการ น้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ประจำปี 2564 นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ 76 จังหวัดตามโครงการสภาสังคมสงเคราะห์ 55 ปีใต้ร่มพระบารมี โดยการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศลได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตมอบเงินสนับสนุน 30,000 บาทนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติมอบถุงปันสุขครับ 50 ถุง นายกสมาคมสตรีนนทบุรีมอบข้าวสาร 5 กิโลกรัมเป็นจำนวน 100 ถุงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและทางด้านของนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยปทุมนนท์ ก็ได้มอบชุดหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด -19 เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่นะครับ ส่วนทางด้านของนายสมโพธ นมะอาอุสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีครับอยู่เขตอำเภอเมืองชลบุรีพร้อมด้วยทีมงานก็ได้จัดเตรียมขนมจีนแกงเขียวหวานไก่แล้วก็มีขนมครับมีน้ำดื่มหน้ากากอนามัย ของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจำนวน 220 ชุดนะครับ ออกแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนวัดอรัญญิกาวาสหรือวัดป่าอยู่หมู่ 5 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ก็แน่นอนที่สุดครับสร้างความดีใจให้กับประชาชนที่ประสบภัยอยู่ในช่วงนี้ซึ่งหลายคนก็ไม่สามารถออกจากบ้านได้ครับการขายของก็ขายไม่ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยไม่มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้รับความช่วยเหลือแบบนี้ก็ประทับใจดีใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยในทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีอาหารมาแจกจ่ายตามบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นการลดการเดินทางและก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนด้วย ส่วนด้านของนายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ร่วมรับมอบสิ่งของจากภาคเอกชนเพื่อที่นำไปใช้สนับสนุนการดำเนินงานควบคุมโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดระยอง ก็มีทั้งทางด้านของวิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาเวชและก็คณะนะครับได้มอบเจลล้างมือแอลกอฮอล์ มีน้ำดื่มมีหน้ากากอนามัยส่วนด้านของบริษัท อินเตอร์แมนคอร์ปอเรชั่นจำกัดก็มอบกระบอกฉีดน้ำแรงดันสูงให้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยทางจังหวัดระยองก็จะนำส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสนาม แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้นำไปใช้ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ